ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพ พระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อ น้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย อย่าที่ รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ นะช่วงนี้เนี่ยต้องขออภัยในเรื่องของปัญหาสุขภาพ นะเพราะว่าเสียงที่ พูดออกมานี่ก็ ยังแหบแห้งอยู่ เสียงยังไม่เป็นปกติ นะก็ ยังคงมีภาวะของความเจ็บไข้ได้ป่วย นะ ดังที่เคยกล่าวเนาะ คำกล่าวหนึ่งที่บอกว่า พยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนาตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จากล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ นะอันนี้ก็คือ เป็นลักษณะพื้นฐาน แห่งชีวิต ที่ไม่อาจจะบิดพริ้วหรือหลีกเลี่ยง นะ เมื่อมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ของชีวิต ไม่ได้สิ่งที่พิเศษ หรือวิเศษวิโสอะไร นู่นแหละจนสุดท้ายนะ มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีโต เป็นจุดสิ้นสุดในอัตภาพนี้ก็คือเรามีความตาย เป็นธรรมดา จากล่วงพ้นความตาย ไปไม่ได้ญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเอาละในส่วนของญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกัน อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์ ที่ วัดสวรรคารามนั้นจัดให้มีการ ทำงาน ด้านการออกประชาสัมพันธ์ เชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ร่วมบุญงาน กฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางวัดสวรรคาราม นะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่า เราออกประชาสัมพันธ์เชิญชวน ญาติโยมทั้งหลายร่วมบุญด้วยกัน นะเชิญชวนญาติโยมร่วมบุญงานกฐิน เมื่อวานนี้ก็ไปมาละนะขอใช้พื้นที่ของสวทสุโขทัย เป็นพื้นที่นะ ประชาสัมพันธ์ในส่วนของการ ทำงานของวัดสวรรคารามเมื่อวานนี้ไปพื้นที่บ้านดงไทย แต่ไปพื้นที่บ้านดงไทยนี่เขาน่าจะไปไล่ไปนากัน ไม่น่าจะมีคนอยู่ในช่วงเช้า นะแล้วก็ไปบางขัง ขอนซุง <coughs> ขอนซุง นะหลังจากนั้นก็ไปคลองแห้ง หลังจากคลองแห้งก็นู่นเลยโยมหนองเรียง นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยหนองกลับ เมื่อวานนี้ ก็ถือว่าญาติโยมทั้งหลายเนี่ยให้ความ ศรัทธาร่วมทำบุญกัน พอสมควร วันนี้ก็จะเดินทางออกอีกโยม นะวันนี้ก็จะไปในส่วนของทางปากคอย ไผ่ล้อมท่าช้างไทรย้อย นะทางคลองกระจงไล่ขึ้นไป จนถึงท่าทอง นี่คือเส้นทางที่เราจะ ชักชวนญาติโยมทั้งหลายร่วมบุญด้วยกัน นี่ทางคลองกระจงทางท่าทองเนี่ย เคยแซวเขาอยู่ตอนที่สมัย นะน้ำท่วมตอนเอาข้าวไปแจกเนี่ยโยม ยังแซวโยมอยู่ว่า ตอนนี้เอาข้าวมาแจกเดี๋ยวช่วงงานกฐินจะมาเก็บค่าข้าวนะ <laughs> แซวโยมไว้บอกเดี๋ยวช่วงงานกฐินจะมาเก็บค่าข้าวนะตอนนี้เอาข้าวมาหว่านไว้ก่อนเหมือนกันนะ โยมบอกมาเลยมาเลยพูดมาเลยเหมือนกันอยากให้มาอยู่แล้วเหมือนกันนะ วันนี้แหละโยมจะได้ไปที่แถวคลองกระจง นะแถวท่าทอง ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราร่วมกัน กับพระคุณเจ้าสามเณรคณะกรรมการเมื่อวานนี้เณรตัวเล็กตัวน้อยอยากไปด้วย ขอไปอาตมาก็ให้ไป นะพระคุณเจ้าก็ไป ญาติโยมทั้งหลายก็ไปประมาณสักรวมๆแล้วน่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนมั้งโยม ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนที่เดินทางไปร่วมกัน นะต่างคนต่างช่วยกันขวนขวายทำหน้าที่ของตน ที่ตนพอจะทำได้ นะก็เชิญชวนญาติโยมแล้วกันเนาะถ้าหากว่าใคร จะมามีส่วนร่วมด้วยกันก็สามารถทำได้เหมือนกันโยม เพราะว่าสวรรคารามเนี่ย นะเปิดกว้างอยู่แล้ว โยม นะ วัดสวรรคารามเปิดกว้างให้คนทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาวัดและสังคมร่วมกัน นะยิ่งมีทางเครือข่ายของสวทสุโขทัยนี่โยม มีญาติโยมเข้ามาสมทบเพิ่มเติม ที่จะขับเคลื่อนงานเพื่อศาสนาและสังคม ไปพร้อมๆกัน ยิ่งง่ายขึ้น นะอย่างที่บอกว่ามีเครือข่ายของสวทสุโขทัยเนี่ย ที่เป็นพลังสนับสนุนอีกมุมหนึ่ง แต่ก็อาจจะอยู่ไกลๆกันหน่อย นะที่รู้พิกัดนี่มีไม่กี่ที่โยมมีทางบ้านด่านลานหอย นอกจากบ้านด่านลานหอยก็จะมีแถวบ้านกล้วยใช่ไหมแถวศรีสำโรง นะศรีสำโรงก็จะเห็นชัดก็คือมีร้านแดงปะยางสวรรคโลก แล้วก็มี ตรงเขาเรียก ทางหน้าวัดโสอะนะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะโยมเคยเอาล้อมาถวาย นึกชื่อไม่ออกซะละ แถวบ้านสวนนี่ก็มีโยมแถวกงไกรลาด มี ที่รับชมรับฟังกันผ่านสวทสุโขทัยเนี่ย มีหลายจุดอยู่เหมือนกัน นะ แต่ก็ยังไม่ได้มีแสดงตัวตนที่แพร่หลายว่าเออ อยู่ตรงนั้นตรงนี้มีที่เคยคุยกันที่ผ่านสวทจริงๆเนี่ย น่าจะประมาณสักสิบกว่าคนโยม สิบกว่าคนที่รู้ว่าฟังสวทสุโขทัย นะส่วนใหญ่นอกเหนือจากนั้นก็เป็นร้อยหนึ่ง นะที่โยมรับชมรับฟังกันเอามาคติธรรมเช้านี้สักหน่อยในเรื่องของมงคลเนี่ยจบไปแล้วโยม สามสิบแปดข้อสามสิบแปดประการ พยายามจะดันให้จบนี่แหละทั้งสามสิบแปดข้อ นะญาติโยมทั้งหลายใครฟังทุกข้อบ้างเลย คนที่ฟังวิทยุนี่ก็น่าจะฟังทุกข้อตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สิบแปด นะข้อที่หนึ่งก็ อเสวนาจะพาลานัง นะการไม่คบคนพาลเนี่ยตั้งแต่ข้อแรก นะจนถึงข้อสุดท้ายจิตอันเกษมสันนี่แหละ นะ ก็ถือว่าจบทั้งสามสิบแปดข้อ นะก็พูดให้โยมฟังทุกข้อเมื่อวานนี้ นี่ ส่วนหนึ่งเมื่อวานขออีกนิดหนึ่งโยมเมื่อวานไปทางหนองกลับนี่ ต้องขออนุโมทนาบุญกับชาวบ้านหนองกลับนะ โดยมีคุณอนันต์ขัตติยะ นะคุณน้ำตาลต้อนไล่ แล้วก็คุณลุงอะไรจำชื่อไม่ได้ ลืมซะแล้วโยม นะคุณลุงอีกท่านหนึ่งแล้วก็คุณน้าอีกท่านหนึ่งตัวเล็กๆเลย สี่ท่านเมื่อวานนี้โยมทางหนองกลับเป็นสปายโยม แถวหนองกลับ นำทีมเมื่อวานนี้คนบ้านหนองกลับเนี่ยนำทีมวัดสวรรคาราม เข้าไปชวนญาติโยมทั้งหลายในเขตตำบลหนองกลับเนี่ยร่วมบุญ แม้ถ้าไม่ได้โยมน้ำตาลต้อนไล่โยมอนันต์ขัตติยะแล้วก็โยมอีกสองท่านนะ ก็คงเข้าไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าหนองกลับนี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่ จะได้อาศัยกำลังของญาติโยมได้ช่วยกัน ก็ขออนุโมทนา โยม นี่โยมบอกว่าฟังอยู่ตาลเตี้ย บ้านคลองโบสถ์อำเภอเมืองสุโขทัยค่ะฟังทุกเช้าค่ะ อนุโมทนากับคุณกิติการด้วยนะ พุ่มพวงใช่ไหม มาทีนี้คติธรรมเช้านี้เขาบอกว่า มันอาจจะฟังดูยากหน่อยโยม นะ คติธรรมเช้านี้เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งบวกแปด โยมมาบวกเลขกันหน่อย หนึ่งบวกแปด เท่ากับเท่าไหร่โยม หนึ่งบวกแปดเท่ากับเท่าใด โยมผู้ฟัง ตอบได้ไหม บอกโอ้ยหนึ่งบวกแปดก็ตอบง่ายๆคุณหนึ่งบวกแปดก็เท่ากับเก้าเอง ใช่ไหม หนึ่งบวกแปดก็เท่ากับเก้าโยม สี่บวกห้า ได้เท่ากับเท่าใดโยม สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ โยมก็ตอบได้ทันทีว่าสี่บวกห้าเท่ากับเก้าเหมือนกัน เก้าบวกศูนย์ก็เท่ากับเก้าเหมือนกันโยม สามคูณสาม นะสามคูณสามเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับเก้าเหมือนกันแล้วก็เจ็ดบวกสอง เท่ากับเท่าไหร่โยมเจ็ดบวกสอง ก็เท่ากับเก้าเหมือนกัน นะ อันนี้ต้องการสะท้อนย้อนให้กับญาติโยมทั้งหลายได้เห็นว่าผลลัพธ์ที่มันเท่ากันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบวกแปดก็เท่ากับเก้า สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า สามคูณสามก็เท่ากับเก้า หรือแม้กระทั่งเจ็ดบวกสอง ก็เท่ากับเก้า นะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากัน นะ อันนี้โยมพี่มนต์เม่นจาดบอกโยมฟังอยู่บ้านนาขุนไกรใช่ไหม ฟังทุกวัน นอกจากสถานีไม่ชัด เอามีสถานีไม่ชัดด้วยเหรอ นะสถานีไม่ชัดก็ฟังผ่าน เฟซบุ๊ก คู่ขนานโยม เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่อาตมากล่าวเมื่อตะกี้นี้ไม่ว่าอะไรบวกอะไรอะไรคูณอะไรที่กล่าวเมื่อกี้นี้ก็เท่ากับเก้า ผลลัพธ์เท่ากัน แต่สิ่งที่ วิธีการคิดเนี่ย มันอาจจะแตกต่างกันญาติโยมทั้งหลาย วิธีการเริ่มต้นในการบวกมันอาจจะแตกต่างกันแต่มันได้ผลลัพธ์เนี่ย เท่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดเนี่ยทางที่จะไปสู่จุดหมาย แห่งความสำเร็จนะถ้าเปรียบเทียบท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็จะเปรียบเทียบว่า เป้าหมายเนี่ยการไปสู่ความสำเร็จ ญาติโยมทั้งหลาย มันอาจจะมีเป้าหมายที่ไม่ได้แตกต่างกัน แต่วิธีการ วิธีการมันก็อาจจะไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันแต่วิธีการเนี่ย มันอาจจะแตกต่างกัน ดูข่าวไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวแม่ตั๊กก็ดี นะ หรือจะเป็นข่าวบรรดาบอสบอสทั้งหลายก็ดีโยม คนเหล่านี้ถ้ามองมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตโยม นะประสบความสำเร็จในชีวิตสามารถแสวงหาทรัพย์สินได้มากมาย นั่นถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เขาไปสู่ความ นะสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย จุดเริ่มต้นของเขาเหล่านั้นเป็นการเริ่มต้นที่มันไม่ถูกโยม เมื่อไปสู่เป้าหมายได้ไม่นานก็กลับคืนสู่ความล้มเหลวแห่งชีวิต ญาติโยมทั้งหลาย นี่คือการเริ่มต้นที่มันไม่ถูกต้อง พอเริ่มต้นที่มันไม่ถูกต้องนานวันขึ้นนานวันขึ้นสิ่งที่เริ่มต้นด้วยความไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็ปรากฏ กลายเป็นความล้มเหลว แต่ถามว่าเป้าหมายของเขาก็คือการมีทรัพย์ ถ้าพูดถึงความร่ำรวยก็ถือว่าเป็นคนร่ำรวยแต่ว่า ร่ำรวยบนพื้นฐานของความไม่ถูกต้องมันก็เท่ากับว่าเป็นความล้มเหลว ทีนี้ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟังเนี่ย โยมเองก็มีเส้นทางที่จะนำพาชีวิตของโยมเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้มากมาย โยม เรามีเส้นทางที่จะนำพาตัวเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จแห่งชีวิตเนี่ย ได้ต้องมากมาย ถ้าหากว่าเส้นทางแห่งความสำเร็จในชีวิตนั้นอาตมาเขียนและปักหมุดว่า ความสุข โยม ถ้าหากว่าเรามีเส้นทางแห่งชีวิตเนี่ย ที่ปลายทางที่เราเรียกขานกันว่าความสุขเนี่ย เชื่อว่าหลายคนหลายท่านก็มีวิธีการที่แตกต่างกันแล้วก็มีวิถีแห่งการเป็นไป สู่เป้าหมายที่เรียกว่าความสุขนั้นแตกต่างกัน อย่างตัวอาตมาเองนะปัจจุบันเนี่ยพูดถึงเรื่องของความสุขเนี่ย ยกตัวอย่างสโลแกนของวัดก็ได้โยม วัดที่อาตมาพำนักอยู่นั้นเนี่ยมีสโลแกนที่ชัดเจนว่าวัดแห่งการให้ วัดสร้างสุข วัดสวรรคาราม เพื่อเป็นการตอกย้ำเป้าหมายที่ชัดเจนว่าวัดแห่งการให้ ถึงแม้ว่าวันนี้อาตมาก็ดีตลอดจนถึงคณะกรรมการวัดสวรรคารามก็ดีพวกเราทุกคนเนี่ย ยังอยู่ในสถานะของผู้รับก็ตามโยม แต่ในขณะที่เราอยู่ในสถานะของผู้รับเนี่ย เราก็รู้จักการให้การแบ่งปันเพื่อคืนกลับไปสู่สังคม เรารับเพื่อจะให้ เรารับเพื่อจะแบ่งปันไม่ได้รับเพื่อจะสะสม โยม ไม่ได้รับเพื่อจะทำยอดสะสมเอาไว้แต่เรารับมาแล้วทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับศาสนา และสังคม ถึงบอกว่าในขณะที่เราเนี่ยอยู่ในฐานะของผู้รับเนี่ยเราก็ให้ เราก็แบ่งปันให้กับผู้คนในสังคมก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แก่ผู้คนในสังคมญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้อาตมาจึงเรียกว่าเป็นความสุข ในมุมของอาตมาอาตมาเรียกว่าความสุข แต่ทีนี้ในมุมของท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังเนี่ย มีเป้าหมายความสุขของญาติโยมอย่างไร นะในชีวิตของโยมเนี่ย อะไรที่เรียกว่าเป็นความสุขของโยมอาตมาไม่รู้ อาตมารู้แต่เพียงตัวเองว่าวันนี้เนี่ยการได้อยู่กับตัวเองโยม นะ คุณอัมพาใช่ไหม นะสุพยสมใช่ไหมเนาะอาตมาอ่านถูกไหม บอกน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ฟังทุกวันเจ้าค่ะเดี๋ยวลูกๆมาจะรีบไปร่วมทำบุญเจ้าค่ะ วันที่สิบสาม สิบสี่มาทอดกฐินด้วยกันโยม นะสิบสาม สิบสี่มาทอดกฐินที่วัดสวรรคารามด้วยกัน ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นบุญใหญ่ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง นะทีนี้อาตมาจึงกล่าวว่าอาตมาไม่รู้ว่าเป้าหมายของความสุขของโยมคืออะไร แต่ความสุขของอาตมาก็คือสุขจากการได้รู้จักตัวเอง สุขจากการได้อยู่กับตนเองสุขจากการได้แบ่งปันให้กับผู้อื่น สุขจากการได้ดูแลสังคม ทำงานด้านสาธารณสงเคราะห์ ดูแลสังคมไปกับญาติโยมทั้งหลายอาตมาถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความสุข ที่เราสามารถสัมผัสมันได้แล้วก็จับต้องมันได้ เราสามารถเอื้อมถึง จึงกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้สำหรับอาตมามันคือความสุข แต่ในส่วนของญาติโยมบางคนอาจจะสุข ในรูปแบบของการ เก็บหอมรอมริบก็ได้ใช่ไหม บางคนอาจจะมีความสุขต่อการภูมิใจกับตัวเลขที่มีอยู่ในบัญชี นะสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแล้วดีใจ มีความสุขเก็บได้เจ็ดหลักแล้วโยม พอเจ็ดหลักแล้วไม่เท่าไหร่ นะ เก็บได้เลขเจ็ดหลักไม่เท่าไหร่ตายจ้อย ถามว่า แล้วสิ่งที่เก็บไว้จะมีประโยชน์อะไรกับเราล่ะโยม ไม่มีอ่ะ นะดีคนที่อยู่ข้างหลัง นะถ้าเจอลูกหลานดีก็บริหารต่อยอดได้ แต่ถ้าเจอลูกหลานที่ร้ายเนี่ยที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเท่าไหร่โยม นะ ก็ละลายทรัพย์ที่โยมเก็บหอมรอมริบด้วยความยากลำบากมาทั้งชีวิตเนี่ย จะกินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งยังยากเลยนะสำหรับบางคนเสียดายโยม นะจะกินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งบางทีเสียดายกลัวจะหมดจะเปลือง นะไม่ยอมกินทั้งๆที่กินได้สบายมากเนี่ย แต่ไม่กินเพราะว่าความตระหนี่ถี่เหนียวเสียดาย โยม ต่อให้มีทรัพย์อยู่ในธนาคารเป็นล้าน แต่มีความตระหนี่ถี่เหนียวมากเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับวันนี้วันนี้พกยาจกกันนะโยม เพราะว่าก็คือมีค่าผลลัพธ์เท่ากันก็คือการอดกินเหมือนกัน ถามว่าคนมีเงินในธนาคารเป็นแสนเป็นล้านแต่จะกินอะไรแต่ละอย่างเนี่ยฝืดเคืองโยม เสียดายกลัวทรัพย์จะบกจะพร่องไป ก็ไม่ต่างอะไรกับคนยากจนนะนะ นะไม่ต่างกับว่านี่พกคนขอทานเนี่ยโยมที่อดอยากเหมือนกัน มีค่าเท่ากันโยม เพราะฉะนั้นจึงกล่าวกับท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเป้าหมายแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะวางเป้าหมายของเราไว้ตรงไหนอย่างไร ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าโยมมีเป้าหมายของโยมชัดเจนก็แค่เดินตามวิถีแห่งความสุขนั้น เพื่อนำสืบไปสู่เป้าหมายที่ท่านทั้งหลายได้วางเอาไว้ โยม ซึ่งอาตมานั่งพูดรายการธรรมะพุทธธรรมนำชีวิตอยู่ตอนนี้อาตมาไม่อาจวินิจฉัยได้และก็ไม่อาจรู้ได้ ว่าท่านผู้ฟังที่น่ารักทั้งหลายเนี่ย ที่ฟังอยู่ตามบ้านตามเรือนนั้นเนี่ยโยมมีความสุขกับอะไร อะไรคือความสุขในชีวิตของโยม อาตมาไม่อาจวินิจฉัย เพราะว่าความสุขแต่ละคนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ทัศนคติ ของญาติโยมที่แตกต่างกันไปถูกไหมอ่ะ ทัศนคติที่แตกต่างมันก็มอบผลลัพธ์ที่เรียกว่าความสุขที่แตกต่าง มันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละผู้แต่ละคน ว่าเราพึงพอใจในสิ่งใดมันก็จะเป็นสุขในสิ่งนั้น ต่อให้อาตมาภาพเนี่ยยกตัวอย่างว่าอาตมาบอกว่าความสุขของอาตมาอยู่ที่การได้ช่วยเหลือสังคม ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้รู้จักการให้รู้จักการแบ่งปัน อาตมามองว่าสิ่งนี้เป็นความสุขสำหรับอาตมา แต่โยมเชื่อไหมว่าคนในสังคมนี้ก็ไม่ได้มองว่าการให้คือความสุข สำหรับคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าการแบ่งปันหรือการให้เนี่ย เป็นความสุขสำหรับชีวิตของเขา แต่เขากลับมองว่าการกอบโกยการสะสม การนำทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นของของตนต่างหากสิ่งนั้นคือความสุข เห็นไหมโยม ดังนั้นอาตมาจึงกล่าวกับท่านผู้ฟังว่าอาตมามิอาจที่จะวินิจฉัยได้ว่าความสุขของแต่ละท่านแต่ละคนนั้นเขาผูกใจไว้ที่ใด ให้เป็นความสุข มันขึ้นอยู่ที่ทัศนคติมุมมองของแต่ละคนแต่ละท่านนี่แหละ นะที่จะแสวงหาที่จะดำเนินไปให้ถูกต้องตามเป้าหมาย แต่ความสุขในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยโยม ก็คือต้องสุขทั้งตนเองแล้วก็สุขทั้งบุคคลอื่นไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น นะสิ่งนี้จึงเรียกว่าเป็นความสุข โดยหลักหนึ่ง เนาะเอาละญาติโยมทั้งหลายวันนี้ นะดูเวลาก็จะหมดเวลาละ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะวันนี้ก็จะออกประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายร่วมบุญด้วยกัน นะก็จะไปตั้งแต่วัดป่าคอยเนี่ยไล่ขึ้นไปโยม วัดป่าคอยวัดไผ่ล้อม นะไล่ขึ้นไปเหอะยันท่าช้างเลยนะ นะไทรย้อย แล้วก็วัดอะไรอีกฝั่งนี้ไม่มีแล้วเนาะ ท่าช้างไทรย้อยก็หมดละแล้วก็ไปเขตตำบลคลองกระจง นะยาวไปนู่นจนถึง ท่าทอง นะวันนี้โยมที่อยู่ฝั่งฝั่งซีกแม่น้ำฝั่งวัดสวรรคารามเนี่ย <coughs> ทางฝั่งทิศตะวันตก <coughs> เริ่มไอแล้วถึงเวลาจะไอแล้ว นะโยมที่เป็นคณะศรัทธาที่อยู่ฝั่งแม่น้ำทางทิศตะวันตกโยมมารอร่วมบุญด้วยกันได้กับวัดสวรรคาราม หรือว่าวัดกลาง <coughs> นะโยมนะเอาเดี๋ยวจะไอยาวชุดใหญ่ละรู้เลยว่าจะไอละ เชิญชวนญาติโยมแล้วกันมาร่วมบุญด้วยกัน เอาละวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเดี๋ยวจะไอยาวๆอาโยมนะท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร